นำคนในไทยไปประเทศเกาหลีเพื่อไปทำศัลยกรรมหน้า ชักชวนให้คนที่สนใจในเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็คนชอบความสวยความงาม ก็ชวนมาลงทุนในบริษัท ปัจจุบันคู่แข่งอาจจะมากขึ้น รวมทั้งบางทีการบริหารนะครับตราบใดที่เป็นคนบริหารบางทีมันมีกำไรมันมีขาดทุน หุ้นส่วนคนอื่นๆ อยากจะได้เงินคืน โดยบีบบังคับหลายๆอย่างว่าจะเอาออกสื่อบ้าง จะไปร้องกองปราบบ้าง มีใครเชื่อบ้างว่าโนเกียหรือโกดัก จะต้องถูกปิดตัว ถ้าอย่างนี้กรณีอย่างนี้เกิดเราลงทุนกับโนเกียหรือโกดักก็หมายความว่าคือฉ้อโกงเราใช่ไหมครับ เคสนี้เป็นเคสที่ทางลูกความนะครับของเราเป็นเจ้าของบริษัทที่ในเรื่องของนำคนในไทยไปประเทศเกาหลีเพื่อไปทำศัลยกรรมหน้า ก็เปิดมาเป็นตั้งแต่ประมาณสักปี 2564 การทำพวกนี้มันต้องใช้ทุนใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องมีเครือข่ายเหมือนกัน ก็มีการชักชวนให้คนที่สนใจในเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็คนชอบความสวยความงาม ก็ชวนมาลงทุนในบริษัท โดยมาเป็นกรรมการหรือมาเป็นผู้ถือหุ้นก็แล้วแต่ หรือบางครั้งที่เป็นคนที่เหมือนกับแนะนำลูกค้าให้เข้ามาอย่างเงี้ยก็เอามาเป็นเอเจนซี่เหมือนกัน ทีนี้ก็จะมีค่าตอบแทนในส่วนของ 1 ปันผลประจำปี 2 คือเมื่อแนะนำลูกค้ามาลูกค้าไปทำคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ทีนี้ต้องบอกว่าในวันที่เริ่มตั้งบริษัทคู่แข่งอาจจะมีส่วนหนึ่งหรือปัจจุบันคู่แข่งอาจจะมากขึ้น รวมทั้งบางทีการบริหารนะครับตราบใดที่เป็นคนบริหารบางทีมันมีกำไรมันมีขาดทุน มีการที่บริหารดีบริหารไม่เก่ง หรือบางทีไปผิดทาง ทีนี้หุ้นส่วนคนอื่นๆ ที่รู้สึกว่าบริษัทไม่กำไร ก็เลยมาใช้วิธีการว่าอยากจะได้เงินคืน โดยบีบบังคับหลายๆอย่างว่าจะเอาออกสื่อบ้าง จะไปร้องกองปราบบ้าง ทีนี้ทางลูกความของเราครับซึ่งเป็นกรรมการบริษัทเหมือนกันก็ไม่ยอมเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องการลงทุน การลงทุนเนี่ยนะครับมันมีกำไรมีขาดทุน บางครั้งที่ทางบางครั้งอาจจะต้องยิงแอดต้องลงสื่อโฆษณาหรือจ้างพรีเซนเตอร์ หากขาดทุนเนี่ยมันก็ควรจะแชร์ขาดทุนด้วยกัน แต่ในอนาคตมันอาจจะไม่ได้ขาดทุนหรืออาจจะมีส่วนอื่นที่มันกลับคืนมา แต่ทีนี้ทางผู้ถือหุ้นรายอื่นที่ลงทุนไว้ไม่ยินยอมในเรื่องนี้อยากได้เงินเลย อยากได้เงินคืน ก็ใช้วิธีการว่าไปจ้างทนายความมาฟ้องเป็นคดีอาญาทั้งที่เริ่มต้นจากการลงทุน มันเป็นเรื่องของการชวนกันลงทุนแล้วลงทุนจริงเอาเงินไปทำธุรกิจจริง แต่การทำธุรกิจบางทีมันเป็นเรื่องไม่มีใครรู้ว่าธุรกิจจะเป็นยังไงเหมือนเช่นการบินไทยมีใครเคยเชื่อมั้งครับว่าการบินไทยจะเกือบจะต้องถูกล้มละลาย มันเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจทางการค้า มีใครเชื่อบ้างว่าโนเกียหรือโกดัก จะต้องถูกปิดตัวถ้าอย่างนี้กรณีอย่างนี้เกิดเราลงทุนกับโนเกียหรือโคดักก็หมายความว่าคือฉ้อโกงเราใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกครับซึ่งแน่นอนเรื่องนี้หากมีความไม่เข้าใจอะไรยังไงสามารถปรึกษาทนายความได้ว่ากรณีนี้เป็นผิดสัญญาทางแพ่งหรือว่าเป็นคดีฉ้อโกงในทางอาญาที่ทางฝ่ายเราครับก็ได้มาดูแลในฐานะที่เป็นทนายความจำเลยเพื่อต่อสู้คดีนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเอกชนฟ้องเองทีนี้ในชั้นสืบพยานในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยครับทางเราก็เห็นว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นเรื่องของผิดสัญญาในทางแพ่ง การบริหารธุรกิจมีกำไรมีขาดทุนมีความเสี่ยง องค์ประกอบอื่นๆเยอะแยะไหนจะเรื่องสถานการณ์โควิดสงครามภัยพิบัติมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้ไม่ใช่หมายความว่าการลงทุนต้องกำไรฝ่ายเดียว ข้อต่อสู้อื่นๆที่เราเห็นก็คือเช่น สัญญาการลงทุนก็มี การรับเงินหรืออย่างเช่นการเอาบริษัทในเครือของฝ่ายผู้ถือหุ้นบางรายเอาเข้ามารับเงิน กรณีเห็นได้ชัดครับว่ามันเป็นผิดสัญญาทางแพ่งเท่านั้นไม่ได้เป็นกรณีที่เราฉ้อโกงแต่อย่างไรนะครับซึ่งคดีนี้ก็อยู่ระหว่างนัดวันกำหนดเพื่อสืบพยานต่อไปซึ่งทางเรามีความมั่นใจว่าคดีนี้เป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งไม่ใช่ฉ้อโกง ทีนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าในกรณีหากเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งฝ่ายที่ผู้ลงทุนได้มอบหมายให้ทนายความมาฟ้องเป็นคดีอาญาหากไม่เป็นคดีอาญาเนี่ยคุณอาจจะต้องมีความรับผิดในเรื่องในทางเรื่องฟ้องคดีอาญาเท็จหรือขึ้นเบิกความอาจจะมีการเบิกความเท็จได้ซึ่งมีโทษจำคุกนะครับ ก็จะฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยครับ